สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มาพบมาพ้อกับ เขยอีสานพากินครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมากินนี่ครับ จุใส้ตันครับ แล้วก็กระเพาะหมูครับ มื้อนี้เลิกงานมาครับ คิดอยากครับผม นี่ครับ ก็มีนี่ครับ เป็นแจ่วบักนาวครับผม แจ่วบักนาวนี่ครับ แจ่วส้มนะครับ แจ่วบักนาว อันนี้มีผัก มีผักกาด มีมะระขี้นกครับ มีต้นหอม ผักชีครับผม เนี่ยครับ มา บ่เว้าหลายยายห่างครับ โอ้ เดี๋ยว ลองคอจักหน่อยก่อนครับ คอแห้ง มา มาครับ นี่ หั่นกันเลยครับ เอาหม่องนี้ก่อนครับ นี่ กระเพาะหมูนะครับ นี่กระเพาะหมูเด้อ ผมต้มสุกแล้วนะครับ ต้มสุกแล้วครับ กระเพาะหมู เนี่ยครับ
คนหั่นกลืนน้ำลายเลยคะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บให้ นี่ครับ อันนี้ไส้ตัน ผมก็สิเอา
ให้ตากล้องชิมได้ไหมคะ
สิเอาอีกจักหน่อยครับ ไส้ตัน นี่ครับ อันนี้ไส้ตันครับ ไส้ตัน วางนี่ก่อน เอานี่ก่อนเนาะ ไส้ตันก่อนครับ มาครับ มา โอ้ย น้ำลายแตก แซ่บ โอ้ย แซ่บครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี มันก็สิแบบยำกึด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 จักหน่อยนะครับ แต่ว่าคันผู้แข้วบ่ดีก็ไอ้นี่เด้อครับ ต้มมันโดนๆ ให้มันเปื่อย ให้มันเปื่อยกว่านี้ครับ
อันนั้นอะไรคะ
แซ่บครับ กระเพาะหมูครับ มาแล้วครับ แซ่บ คิดอยากครับมื้อนี้ เลยลอง จุกระเพาะกับอันใส่ตันมันก็น่ามา กระเพาะหมูครับ ใส่ตันหมู แซ่บ เข้ากันครับหมูกับแจ่วบักนาวครับ แซ่บ โอ้แซ่บเด้ แซ่บครับ มาเด้อมาเด้อ เนี่ยหอมยังเสีย อืม อืม แซ่บครับ โอ้ย นะครับ กันนะ ห่อเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด เอาเนี่ย ใส่ตันเนี่ย ก่อน ตักใส่เลยครับเนี่ย ตักแจ่วส้มใส่เลยครับ เนี่ย เอาเลยครับ แซ่บ แซ่บครับ ยอดครับ ยำกึดกึดกึดดีขนาดครับ
ทำไมมองเพดาน มองเพดานทำไม
แซ่บ แซ่บ อืม ครับ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งพี่น้องครับ รู้สึกว่าใส่ตันเนี่ยสิยำกึบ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 ดีกว่ากระเพาะครับ แซ่บ แซ่บครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ผมฝากไว้เท่านี้นะครับผม พ้อกันคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆเข้ามาด้วยครับผมให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ